สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูแม่ติ๊กอีกแล้วนะคะ ในช่วงเช้าที่เราเรียนออนไลน์ไปนะคะจำได้ไหมเอ่ยว่าเราเรียนอะไรไปแล้วเนาะเมื่อเช้านะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคุณครูติ๊กนะคะ เมื่อเช้าเราเรียนเกี่ยวกับสระเสียงยาวนะลูกนะสระมีทั้งหมด สามสิบสอง เสียงนะคะ แต่วันนี้แม่ติ๊กจะพาเด็กๆเรียนทั้งหมด สี่ ตัวเป็นสระเสียงยาวนะคะ มีสระอา สระอี สระอือ แล้วก็สระอูนะคะ ก่อนที่เราจะไป ดูรายละเอียดนะคะ หรือไปฟังแต่ละพยัญแต่ละสระนะคะว่าเป็นยังไงเขียนแบบไหนออกเสียงแบบไหน เดี๋ยวเรามาเตรียมความพร้อมกับเพลงของแม่ติ๊กก่อนนะคะ พร้อมนะคะเด็กๆชูมือขึ้นมาสองข้างค่ะ สองข้างแบบแม่ติ๊กเลยนะ ทีนี้พร้อมนะคะ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือโอเคค่ะเยี่ยมมากเลยคงจะพร้อมกันทุกคนแล้วนะคะทีนี้เรามาดูสระนะคะแต่ละตัวที่แม่ติ๊กบอกเมื่อกี้นะคะว่าเราเรียนทั้งหมดสี่ตัวนะคะตัวแรก แอนแอน จะเสกมาจากไหนดีนะ ปิ้ง สระตัวแรกคือสระอา ออกเสียงตามแม่ติ๊กนะคะสระอา สระอา อาอาอา นะคะสระตัวนี้จะอยู่ข้างหลังของพยัญชนะนะลูกนะตัวต่อไปตัวที่สองนะคะสระตัวนี้คือสระ อี นะลูกนะสระอีจะเหมือนหมวกเลยนะคะวันนี้แม่ติ๊กใส่มงกุฎเป็นเจ้าหญิงมาเลยนะคะจะไปตามหาเจ้าชายแล้ววันนี้นะคะสระตัวนี้คือสระอีอยู่ข้างบนนะลูกนะจำไว้ให้ดีสระอีจะมีหนึ่งขีด นะลูกนะ ต่อไปนะคะสระต่อไปตัวที่สาม สระอือนะคะสระอืออยู่ข้างบนนะคะจะเขียนเหมือนสระอีแตกต่างกันตรงที่ขีดมันจะมีสองขีดนะคะสองขีดนะลูกนะสระอีจะมีขีดเดียวนะคะอ่าต่อไปสระตัวที่สี่ นะคะเสียงยาวนะก็คือสระอู พูดตามนะคะสระอู อูอูอู อู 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 สระอูจะอยู่ข้างล่างของพยัญชนะนะลูกนะ เวลาออกเสียงสระอู อู นะคะ อ่ะทีนี้แม่ติ๊กจะนำสระนะคะแต่ละตัวไปผสมกับพยัญชนะ นะคะ แล้วแม่ติ๊กจะทายนะ ว่าพอแม่ติ๊กไปผสมแล้วนะคะ มันจะอ่านว่ายังไง โอเคไหมคะ พร้อมไหมคะ เตรียมความพร้อมด้วยเพลงนี้นะ อ่าไปเลยค่ะ อ้าว เตรียมนะ อ้าวสระตัวแรกคือสระอา นะคะ แม่ติ๊ก จะเอากอไก่นะคะฝั่งนี้กอไก่ มาบวกกับสระอา นะคะกอไก่ออกเสียงว่ากอ สระอา สระอาก็คือออกเสียงว่าอา กอไก่มาเจอสระอาก็เป็นกออา กออา กา เก่งมากค่ะ กดไลค์ให้เลยค่ะกอไก่กับสระอากออากานะลูกนะเยี่ยมมากนะคะ ต่อไปนะคะ แม่ติ๊กอยากได้ขอไข่บ้าง นะคะอ้าวขอไข่ มาเจอสระอา นะคะขอไข่ออกเสียงว่ายังไงคะลูก ออกเสียงว่ายังไงนะ เก่งมากค่ะ ขอไข่ออกเสียงว่าขอ มาเจอกับสระอา ขออา ขา ขออา ขา เห็นไหมคะ เด็กๆมีขาไหมลูก มี เรามีกี่ขานะ สองขา เยี่ยมมากค่ะ เอาหัวใจไปเลยค่ะ ไปต่อเลยค่ะลูก อ้าว อ่า ฟังเพลงไปด้วย โยกไปด้วยนะคะ อ่า ทีนี้สระตัวต่อไป นะคะ เมื่อกี้ไปสระอาแล้วใช่ไหม สระต่อตัวต่อไปก็คือสระอี มีกี่ขีดนะ หนึ่งขีด เก่งมากค่ะ สระอีนะคะ พยัญชนะตัวแรกที่แม่ติ๊กจะเอามาให้เด็กๆได้ดูก็คือตอเต่า ตอเต่านะลูกนะออกเสียงว่าตอ มาเจอสระอีอยู่ข้างบน อ่านว่ายังไงคะลูก เก่งมากเลย ตออีตี ตออีตี เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปเด็กๆอยากได้ตัวอะไรนะ มีเสียงกระซิบมาบอกว่า อยากได้มอม้าจั เลยมอม้าร้องว่ายังไงนะแม่ติ๊กสอนไปแล้วมอม้าร้องว่า เยี่ยมมากมอม้าออกเสียงว่า มอ นะคะฝั่งนี้มอม้า มาเจอกับสระอะไรลูก สระอี เก่งมากเลยค่ะมอม้าออกเสียงว่ามอ มาเจอสระอี มันก็เลยอ่านว่า มออี มี มอ อี มีเก่งมากค่ะเอาไปเลย สามดาวเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะคะเอาโยกไปด้วยนะ สระตัวต่อไปลูกสระตัวต่อไป สระตัวต่อไปคือสระ อะไรนะคะ สระอือเก่งมากสระอือก็อยู่ข้างบนเหมือนกันนะลูกนะข้างบนของพยัญชนะเขียนเหมือนกับสระอีแต่มี สองขีดนะคะอยู่ข้างบนเขียนสองขีดนะลูกนะ อ่าทีนี้เรามาผสมคำนะคะคุณครูแม่ติ๊กนะคะก็จะเอามอม้าเพราะว่าเด็กๆชอบนะคะเมื่อกี้ได้ยินเสียง ร้องเป็นเสียงม้ามาแล้วนะคะมอม้า ออกเสียงว่า มอ นะคะ มอ มาผสมกับสระ อือ นะคะสระอือนะลูกนะมออือมือ มออือมือ เห็นไหมคะเรามีมือไหมลูกมีนี่ไงมือของเรานะคะเรามีสองข้างแล้วก็มีนิ้วทั้งหมดสิบนิ้วนะคะต่อไป นะคะ พยัญชนะตัวนี้นะคะแม่ติ๊กก็เคยสอนเด็กๆไปแล้วพยัญชนะตัวนี้คือ ปิ้ง ถอถุงนะคะ ถอถุง ออกเสียงว่า ถอ ถอถุงออกเสียงว่าถอ มาเจอสระอือ นะคะมันก็เลยอ่านว่า ถอ อือถือ ถอ อือถือเก่งมากค่ะเวลาเราถือของลูกนะคะถือนะคะต่อไป เรายังไม่ถึงสระอะไรอีกนะ แล้วสระอะไรลูก สระอู ใช่ไหมคะ อ่า นะคะสระอูอยู่ตรงไหนลูกสระอูอยู่ ข้างล่างใช่ไหมคะสระอูอยู่ข้างล่างของพยัญชนะนะคะ เวลาเขียนนะคะสระอูจะเขียนคล้ายๆขอไข่ นะลูกนะแต่ว่าสระอูจะตัวเล็กกว่าขอไข่ นะคะอยู่ข้างล่าง เราจะเอาพยัญชนะมาผสมนะคะตัวนี้แม่ติ๊กจะเอา ปอปลา ปอปลาหางสั้นหรือหางยาวลูก หางยาวเก่งมากค่ะ ถ้าหางสั้นมันก็จะกลายเป็น บอใบไม้ นะคะปอปลาหางยาวปอปลา ออกเสียงว่าปอ มาผสมกับสระอู อ่านว่ายังไงช่วยกันคิดช่วยกันคิดอ่า ให้เวลา อ่าไปเลยค่ะ โอ้โหวันนี้มีแม่ติ๊กมีเพลงมาด้วยนะคะ อ้าวนึกออกแล้วแน่เลยปอ อู ปู ปอ อู ปูเก่งมากค่ะพยัญชนะตัวต่อไปปิ้ง ตัวอะไรคะเด็กๆหอหีบนะคะหอหีบออกเสียงว่าหอ หอหีบมาเจอสระอูมาผสมกับสระอูมันก็อ่านว่าหออู หู หออู หู เก่งมากค่ะหูเรามีกี่ข้างเด็กๆสองข้างนะคะหูมีไว้สำหรับทำอะไรจ๊ะ มีไว้สำหรับฟัง เยี่ยมมากนะคะเมื่อกี้เห็นไหมคะแม่ติ๊กสอนพยัญชนะไปทั้งหมดสี่ตัว เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะให้เด็กๆไปทบทวนนะคะสระที่แม่ติ๊กสอนมีสระอา สระอี สระอือและก็สระอูซึ่งเป็นสระเสียงยาวนะลูกนะแต่สระในภาษาไทยมีทั้งหมดสามสิบสองเสียงวันนี้แม่ติ๊กมาให้เด็กๆจำแค่นี้การบ้านแม่ติ๊กก็คือ ให้เด็กๆไปฝึกเขียนนะคะสระโดยมีพยัญชนะผสมกับสระที่แม่ติ๊กสอนไปเมื่อกี้นะคะแล้วก็ถ่ายรูปมาส่งหรือเด็กๆจะอัดเป็นคลิปมาก็ได้นะคะไม่ว่ากันนะคะแม่ติ๊กรอชมผลงานเด็กๆอยู่นะ นะคะสำหรับวันนี้ นะคะแม่ติ๊กต้องขอลาไปแล้วแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย